สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้พามาเดินตลาดอีกแล้วค่ะ กุ้งก้ามกรามไม่มี เอาอะไรไปให้ลูกกินดี
เมื่อวานเมื่อวานไอ้อ้วนเก็บมาได้ เข้ากล่องนี้เหรอมั้ง
เดี๋ยวมาดูกุ้งเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปเดินชมร้านก่อนนะคะ มะม่วงค่ะข้าวเหนียวมะม่วง ตลาดนี้คนจะเยอะมากเลยนะคะวันอาทิตย์ นี่เลยค่ะข้าวเหนียวมะม่วง อืมฟักทอง คนจะเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ นัดนี้คนเยอะค่ะ พอมาเจอมะม่วงของชอบอีกแล้วค่ะ โอ้โหน่ากิน ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ คุณแม่พาชมของทะเลอีกแล้ว ของทะเลน่ากินมาก อืมน่ากินจังเลย เป็นร้านขนมแห้งนะคะเพื่อนๆ นี่ร้านขนมหวาน ก๋วยเตี๋ยวผัด โอ้ยขนมหวานคุณแม่ดีกว่าถ่ายขนมหวานคุณแม่ สาคูไส้หมูแล้วก็มีกล้วยทอด ปลาตา หมูทอด ร้านค้าจะมีเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ปลาหมอตัวใหญ่มากๆเลย นี่ อันนี้เลยค่ะ มะยงชิด หาลูกไม่เจอเลยค่ะเพื่อนๆ
กุ้งดองมีนะจ๊ะ
คนมันเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้คนจะแน่นมากเลยนะคะเพื่อนๆ กระเทียมเป็นพวงไม่มีเป็นจุก <laughs> คนแน่นมากเลยนะคะ เข้าไม่ถึงเลย ยังหาลูกไม่เจอเลยนะคะเพื่อน
หนูมันจ้าหนูมัน
ๆหนูมันหนูมัน มาแอบดูปลาทูค่ะ ปลาทูก็ขายดีค่ะเพื่อนๆ โอ้หอยทอดน่ากินจังเลย
เดียวมันจะแพร่มา
ส้มหวานเจี๊ยบค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้น จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปซื้อกุ้งก่อนนะคะ เอากุ้งไปผัดกะเพราอีกแล้วค่ะ
มะนาว